ก็เดวิดก็เหมือนกันนะเดวิดมี
อ้าวว่าอีสานได้ด้วยอ้าวกามินกามินมาให้ you teach อีสานกามินกามิน like อีสานอ่าอ่าให้คุยกัน
Factory อ่าโอเค
อ่ะ you you เลยนี่ you you สอนกันสอนกันคุยกันคุยกัน
เม็ดฟูครับอันนี้เม็ดสีเม็ดสีส้ม
เอาช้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 าๆใจเย็นช้าช้าๆอ่ะ
แม่สีส้ม
อ่ะแม่ครับ
เออ เออ
นี่แหละนี่เม็ดสีส้ม
แม่สีส้ม
ถูกต้องครับผม
เออเออเอออ่ะช่วงนี้ขอแป๊บนึงคุยกันแป๊บนึงสนุกสนุกเออ
โอเคได้ครับ ตัวนี้ก็บอกเลยว่าตัว
ตอนนี้ก็
เอาอีสานนี่อย่าลืมเลยเออ
อีสาน sorry ครับผม
อ่ะ
บอกเลยว่าตัวนี้เฮ็ดมาจากส้มครับผมสกัดสกัดจากกิน
อ่ะ you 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 speak follow เลยอ่ะ slow slow เอาใหม่เอาใหม่
อ่าโอเคครับผมเม็ดฟู
แม่ฟู
กินส้ม
กินส้ม
บอกเลยว่า
บอกแล้วว่า
กินแล้ว
กินแล้ว
ผิวกระจ่างใส
ผิวกระจ่างใส
ดีแน่นอน
กินดีนะน้อง
แน่
แหม
ได้แล้วผมเก่งครับเก่งสุดยอดเลยครับผม
อ่า
เก่งสุดยอดแล้วครับผม
โอ้โห